สวัสดีครับพี่เอกครับลีนวัฒน์โรจนวิภาสครับ ฟอร์ดครับเอลิสฮะสาขารัตนทิเบศเราไม่ได้เจอกันอยู่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนอื่นครับกดไลค์กดแชร์ฮะกด Subscribe ฮะช่องเอกมีโปรทุกเดือนฮะพี่เอกครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่ที่ Ford Elite สาขารัตนาธิเบศนนทบุรี โชว์รูมอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าบางรักใหญ่นะครับวันนี้พี่เอกจะ เสนอโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถทดลองขับอันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดหมายความว่าจะมีรายการเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงนะครับตามรายการเริ่มต้นดับแรกเลยนะครับรถที่ ประกาศขายก็คือรถ test drive หรือรถทดลองขับนะฮะขายตามจริงไม่จริงฮะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับอย่างเช่นFord Ranger Raptor นะครับเครื่อง 3,000 V6 เบนซินปี 2022 นะครับพูดไว้ตรงนี้นะฮะส่วนลดอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับราคาตัวรถ 1,929,000 บาทนะครับอันนี้พี่เอกเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคือส่วนลด 250,000 ประกันภัยให้1เดี๋ยวมีให้นะครับขายตามสภาพตามความเป็นจริงนะครับส่วนตัวอื่นก็ยังมีขายไหมมีขายเช่น รถทดลองขับ Ford Everest ในตัว Titanium Plus 4x2 ราคาขายตอนนั้นน่ะในปี 22 นะราคาอยู่ที่ 1,724,000 บาทตัวนี้เหมือนกันฮะแต่ตัวนี้พี่เอกเรียนนิดนึงส่วนลดอยู่ประมาณ 180,000นะฮะ 180,000 ถึง 190,000 โดยประมาณส่วนเรื่องประกันภัยเดี๋ยวมาคุยกันมาดูงบประมาณคุยกันตัวอื่นแล้วก็ยังขายนะครับเช่น Ranger XL Plus อันนี้ก็ขายส่วนลดอยู่ประมาณ 150,000 ในหมวดของเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้วในรุ่นตัวสปอร์ตก็เหมือนกันนะครับส่วนลดเป็นแสนเหมือนกันนะฮะตัวสปอร์ตก็คือตัว4ประตู Ranger 4ประตูสปอร์ตนะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับต้องเรียนอย่างนี้ก็ส่วนลดมีเหมือนกันนะครับส่วนลดก็หลักแสนขึ้นนะครับ อันนี้รายละเอียดปลีกย่อยเรามาคุยกันนะครับได้หมดรถทดลองขับก็คือเดี๋ยวจะให้น้องบางที่เป็นตากล้องแพนไปดูด้านหลังก็รถทดลองขับก็คือรถที่ใช้งานจริงขายตามสภาพจริงตามไมล์จริงลูกค้าท่านทุกท่าน FC ทุกท่านสามารถมาดูรถตัวรถได้ตรวจสอบตัวรถได้นะฮะถ้าสะดวก ไม่สะดวกทางมาดูชมรถตัวจริง ทักหาเอกครับ ทักไลน์เดี๋ยวผมจะให้ ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์ไว้ในช่องรายละเอียดข้างในช่องในเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับรถทุกคันนะครับที่เอกประกาศขายคือเป็นรถทดลองขับ นะฮะจะเป็นรถทดลองขับกลุ่มรถทดลองขับที่ลูกค้าทดลองขับจริงไมล์จริงสภาพไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนรถหลักแสนครับ มีตั้งแต่ตัว Open Cab 4 ประตูสปอร์ต Everest Ford Ranger Raptor เบนซินนะครับพวกนี้ส่วนลดเป็นแสนนะครับสนใจตัวไหนรุ่นไหนยังไงนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวพี่เอกจะทิ้งรายละเอียดส่วนลด นะครับไว้ในช่อง ไว้ในช่องนะฮะรายละเอียดปลีกย่อยลดราคาเท่าไหร่ในช่องไว้ทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างรถรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวจะทำไว้ในช่องนะครับแล้วก็สามารถสอบถามพูดคุยก็คือสามารถ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line ไว้ให้นะครับวันนี้พี่เอกมาบอกเรื่องโปรโมชั่นในส่วนของตัวที่เป็นรถทดลองขับนะฮะก็คือรถทดลองขับประกาศขายส่วนใหญ่จะเป็นรถปี 22 Wildtrak ก็มี 4x2 4x4 มีครบนะครับส่วนรถหลักแสนครับประกันภัยมีให้มาคุยกันเป็นรุ่นๆไปนะครับเฉพาะเจาะจงมาก็ได้ว่าชอบรุ่นไหน ดูตัวไหนไว้ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับยังไงพี่เอกขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาต ลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตในตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Ford ตัวหนึ่งคือ Ford Everest นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 V6 ดีเซล ในตัว Platinum เดี๋ยวได้ข้อมูลรายละเอียดสเปคเดี๋ยวมาอธิบายกันอีกรอบหนึ่งนะวันนี้พี่เอกขอฝากครับฝากในส่วนของโปรโมชั่นในตัวของ ขายรถทดลองขับ ส่วนลดเป็นแสนนะครับสามารถจับต้องได้ขายตามสภาพความเป็นจริงยังไงพี่เอกขออนุญาต ลานะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ